กระท้อนเนี่ยจะเป็นผลไม้รสเปรี้ยว ถ้าเกิดเราหมักแล้วก็จะได้เป็นน้ำหมักผลไม้รสเปรี้ยวเพื่อใช้ในการไล่แมลง กระท้อนจะมีฟอสฟอรัสและแคลเซียมเนี่ยสูง ซึ่งเป็นประโยชน์ในเรื่องของการติดดอกออกผลด้วย ถือว่าเป็นการลดต้นทุนเกี่ยวกับเรื่องปุ๋ยสารไล่แมลงต่างๆ ที่เราไม่จำเป็นต้องซื้อจากตลาด และก็มีความปลอดภัยสูงสำหรับวิธีการทำนะครับ จะสับกระท้อนให้เป็นชิ้นเล็กๆ ใส่กากน้ำตาล หนึ่งร้อยซีซี เติมนมเปรี้ยว เติมน้ำเปล่า ห้าร้อยซีซี คนให้กากน้ำตาลเนี่ยละลายตัวให้ดีทำการปิดฝาได้เลย เก็บไว้ในที่ร่มอากาศถ่ายเทได้ดี ซึ่งเราจะใช้เวลาหมักอยู่ สอง สัปดาห์ น้ำหมักกระท้อนสามารถที่จะนำไปใช้งานได้แล้ว เนื้อและก็น้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มข้น ใช้ในอัตราส่วน สี่สิบซีซี ต่อน้ำ สิบ ลิตร ตัวอย่างการใช้งานของน้ำหมักกระท้อนวันนี้เราจะมาฉีดพ่นมะนาว เราก็จะฉีดให้ทั่วทั้งทรงพุ่มไปเลย เวลาที่เหมาะสมในการฉีดพ่นนะครับ เป็นช่วงระยะเวลาช่วงเย็น ใช้กับพืชผักสวนครัวทั่วไป เป็นพวกมะเขือ มะเขือพวง พวกพริก พวกมะเขือเทศ ไล่พวกแมลง พวกเพลี้ยต่างๆ พวกมดด้วย ช่วยในเรื่องของการติดดอกออกผล แล้วก็สามารถที่จะฉีดพ่นได้เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดท่านมีต้นกระท้อนอยู่ในสวน ทานไม่ทันหรือขายไม่ทัน มีการร่วงหล่นเสียหาย ท่านก็สามารถที่จะนำมาทำเป็นน้ำหมักเพื่อใช้ในการไล่แมลง สามารถที่จะนำมาทำเป็นสารบำรุงดอกบำรุงผลได้ดี วิธีการทำน้ำหมักจากกระท้อนวิธีนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำน้ำหมักจากกระท้อน กระท้อนเนี่ยจะเป็นผลไม้รสเปรี้ยว ถ้าเกิดเราหมักแล้วก็จะได้เป็นน้ำหมักผลไม้รสเปรี้ยวเพื่อใช้ในการไล่แมลง และคุณสมบัติพิเศษของกระท้อนอีกอย่างหนึ่งกระท้อนจะมีฟอสฟอรัสสูงและแคลเซียมเนี่ยสูง ซึ่งเป็นประโยชน์ในเรื่องของการติดดอกออกผลด้วย การทำน้ำหมักกระท้อนนะครับเพื่อใช้ในการทำการเกษตรเนี่ยถือว่าเป็นการลดต้นทุนเกี่ยวกับเรื่องปุ๋ยสารไล่แมลงต่างๆ ที่เราไม่จำเป็นต้องซื้อจากตลาด และก็มีความปลอดภัยสูง สำหรับอุปกรณ์เตรียมกระท้อนมา หนึ่งกิโล เป็นกระท้อนสุก นมเปรี้ยว หนึ่ง ขวด มีน้ำเปล่า ห้าร้อยซีซี กากน้ำตาล หนึ่งร้อยซีซี มีมีด ภาชนะในการหมักพร้อมฝาปิด สำหรับวิธีการทำนะครับ เราก็จะสับกระท้อนให้เป็นชิ้นเล็กๆ จะสับทั้งเปลือกทั้งเนื้อ แล้วก็ทั้งเมล็ดเลย หั่นเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะใส่กากน้ำตาล หนึ่งร้อยซีซี เพื่อควบคุมเรื่องกลิ่นด้วย แล้วก็ตัวต่อไปจะเติมนมเปรี้ยว สุดท้ายก็เติมน้ำเปล่า ห้าร้อยซีซี นะครับ คนให้เข้ากันให้กากน้ำตาลเนี่ยละลายตัวให้ดี ทำการปิดฝาได้เลย ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะเก็บไว้ในที่ร่มอากาศถ่ายเทได้ดี เราจะปล่อยให้เกิดกระบวนการการหมักเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ ซึ่งเราจะใช้เวลาหมักอยู่ สอง สัปดาห์ น้ำหมักกระท้อนสามารถที่จะนำไปใช้งานได้แล้ว เนื้อและก็น้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มข้นเป็นสีน้ำตาล ใช้ในอัตราส่วน สี่สิบซีซี ต่อน้ำ สิบ ลิตร แล้วก็เทลงไปผสมในถังพ่นได้เลย เมื่อเติมน้ำแล้วนะครับ เราก็จะปิดฝาแล้วก็เขย่าให้เข้ากัน ตัวอย่างการใช้งานของน้ำหมักกระท้อนวันนี้เราจะมาฉีดพ่นมะนาว เราก็จะฉีดให้ทั่วทั้งทรงพุ่มไปเลย เวลาที่เหมาะสมในการฉีดพ่นนะครับ เป็นช่วงระยะเวลาช่วงเย็น สำหรับวิธีการนำไปใช้งานนะครับหลังจากที่เราหมักได้เป็นเวลาสองสัปดาห์แล้วเนี่ยกรองเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำไปละลายกับน้ำเปล่าเพื่อใช้ในการฉีดพ่นพืชผักสวนครัวเพื่อที่จะไล่พวกแมลงพวกเพลี้ยต่างๆพวกมดด้วยก็สามารถที่จะไล่ได้ดีกรณีเราใช้เป็นสารไล่แมลงสามารถที่จะฉีดพ่นได้เรื่อยๆแต่ในกรณีการใช้เป็นสารไล่แมลงเนี่ยเราไม่ควรที่จะใช้สูตรเดียวเราควรจะมีการสลับสูตรบ้างส่วนในเรื่องของการใช้เพื่อบำรุงดอกบำรุงผลเนี่ยเราสามารถพ่นได้ทุกสัปดาห์อยู่แล้วน้ำหมักสูตรนี้จะเหมาะสำหรับการใช้กับพืชผักสวนครัวทั่วไปไม่ว่าจะเป็นผักทานใบหรือผักทานผลเนี่ยเราสามารถที่จะใช้เป็นสารไล่แมลงได้ส่วนในเรื่องของการบำรุงดอกบำรุงผลเนี่ยก็เหมาะสำหรับพืชผักสวนครัวที่เราทานผลอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกมะเขือมะเขือพวงพวกพริกพวกมะเขือเทศต่างๆซึ่งรวมไปถึงการใช้บำรุงดอกบำรุงผลของผลไม้ไม้ยืนต้นต่างๆได้ด้วยน้ำหมักสูตรนี้สามารถที่จะเก็บไว้ใช้งานได้จนกว่าจะหมดส่วนที่เป็นกากที่เหลือเนี่ยเราอาจจะใช้เป็นการทำปุ๋ยหมักต่อไปหรือเป็นสารอินทรีย์เพื่อที่จะใช้บำรุงดินต่อไป สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ถ้าเกิดท่านมีต้นกระท้อนอยู่ในสวนกระท้อนสุกเยอะทานไม่ทันหรือขายไม่ทันมีการร่วงหล่นเสียหายท่านก็สามารถที่จะนำมาทำเป็นน้ำหมักเพื่อใช้ในงานด้านการเกษตรได้รวมไปถึงคนที่ซื้อกระท้อนมาแล้วทานไม่หมดก็สามารถที่จะนำมาทำได้เช่นเดียวกันตัวกระท้อนเนี่ยเมื่อเราทำน้ำหมักแล้วจะมีคุณสมบัติดีในเรื่องของการไล่แมลงแล้วก็คุณสมบัติพิเศษของกระท้อนเลยก็คือเรื่องของส่วนประกอบที่เป็นฟอสฟอรัสและแคลเซียมสูงนะครับเราสามารถที่จะนำมาทำเป็นสารบำรุงดอกบำรุงผลได้ดีซึ่งการทำน้ำหมักจากกระท้อนเพื่อที่จะนำมาใช้ในเรื่องของการทำการเกษตรจะเป็นแนวทางในการลดต้นทุนในเรื่องของปุ๋ยเรื่องของสารไล่แมลงต่างๆได้ดีและก็มีความปลอดภัยต่อผู้ใช้ผู้บริโภคด้วยวิธีการทำน้ำหมักจากกระท้อนวิธีนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ